คอนเทนต์วันนี้ที่จะเล่นกับปลานะครับผมก็กัดยับได้ใช้สักทีนะเป็นปลายางที่เราใช้มันตั้งนมตั้งนานนะ โอ้ยโอ้ยวันเลย โอ้ยวันเลยตีลงไปยังไม่ทำอะไรเลยซ้ายนะครับพี่ซ้ายนะครับพี่โทษนะครับเมื่อกี้แม่หลุดแบบขึ้นน้ำอ่ะบ้า
ไปเลย
ตัวแบบขึ้นน้ำกระโดดตุ้ม 7-8 โล สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง PK Fishing ครับโอเควันนี้มาบ่ออ๊อดอ๊อดนะครับผมอาณาจักรอ๊อดอ๊อด2นะวันนี้ตกเป็น บ่อ2ครั้งที่แล้วเรามาตกเป็นบ่อนู่นไงบ่อตรงที่มีซุ้มแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ตกบ่อเดิมนะตกบ่อใหม่คอนเทนต์วันนี้ที่จะเล่นกับปลานะครับผมก็กัดยับ ได้ใช้สักทีนะเป็นปลายางที่เราใช้มันตั้งนมตั้งนานนะแต่ว่าไม่เคยทำคลิปเลยนะวันนี้ซื้อกัดยับมาซื้อมาใหม่ทั้งหมด3ซองมั้งซองละ100 บาทแล้วก็ซองละ130นะซื้อมา3ซองนะนี่ อันนี้ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่3ซองนี้ ก็เนี่ยถ้าเป็นตัวแบบสีเดียวกันหมดจะ100แต่ถ้าเป็นตัวสีนี้แล้วก็หางสีนี้จะ130 บาทไม่แพงนะปลายาง action ดี
จะบอกว่าเอาค่าคันบวกไปเรื่อยเลยไหมอะ
ได้วันนี้ค่าคัน400นะครับผมปลาซิง120 โลนะวันนี้จะกอให้ยับเลยนะกัดยับนะ แม้จะไม่เล่นอย่างอื่นเลยนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ถึงบ่อค่อนข้างจะสายนะตอนนี้ประมาณ7 โมงใกล้ๆจะ8ใกล้ๆจะ8 โมงแล้วเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เจอกันตอนตกแล้วผม let's go โอเคเดี๋ยว ตอนนี้แมนมีหัว 3.5 ที่ว่างๆอยู่3ตัวนะเดี๋ยวจะมาลองเกี่ยวไอ้เหยื่อที่ซื้อมาใหม่นะแต่ว่าเนาะตอนเช้าแมนกะจะกอสีเขียวหางชมพูก่อนเนี่ย2สีเนี่ยใส่หัว5 กรัมเอาไว้อันนี้เหยื่อน้าออมสินให้มา ส่วนอันนี้เป็นตัวเก่งอยู่แล้วสีเขียวหางชมพูเนี่ย โอเคเดี๋ยวอีก3ตัวแมนมาเกี่ยวให้ดูนะสีดำก่อนเลย1 2 3ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย สวยตรงดิก ผิวๆเลย เสร็จไปแล้ว1ตัวต่อไปเป็นสีม่วงสีม่วงนี่เป็นสีที่ยังไม่เคยใช้นะ ปลาไปตัวหนึ่งว่ะ โอเค
ป้าไปแล้ว
ปลาไปเกี่ยวเลย3 2 1ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สวย โอเค อีกหัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยเลือกว่าจะเล่นสีอะไรนะโอเคก็เกี่ยวให้ดูประมาณนี้อันนี้เกี่ยวแบบว่าไม่ได้ตัดหัวไม่ได้ตัดอะไรเลยนะโอเคอย่างสวยอย่างแหลมอย่างแจ่มอย่างชอบไปเจอกันตอนตกครับผม let's go โอเค8 โมงแล้วเอาสิเอาสินะออสนาฬิกาเขาไม่ตรงเลย ที่นี่จะแปลกนิดนึงนะ เปิดแบบหัวเล็กเลย
สรุปนะค่าเหยื่อค่าคันนะ
โอเคค่าเหยื่อค่าคันรวมหมดเลย
ค่าข้าวนะ
เหมาบอกแล้วเหมา
เหมาเลยนะวันนี้นะ
ไป เอาเลย ลองไปคันนะบ้าไอ้แม่จะวัดแล้วนะ นั่นไง อ๋อเบะ โดนหลอก จริงๆด้วย
อ้าว
อุ้ยอุ้ย พี่ออมปล่อยไปแล้วหนึ่งตัว
กระแทกอย่างแรง
ป้าบี้ซ้ายนิดนึงอะ เอาอุ้ยป้าโดนแล้ว กินไปยางน้ำเช้าด้วย อยู่ไม่ได้อันนี้อยู่ไม่ได้เลย
มาแล้วหนึ่งแต้มนะแมน
โอ้ยกินตัวใหญ่ด้วยเหรอ กินตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ตัวใหญ่ก็กิน
แม่เอาคันใหญ่ไปกินนะเอ้ยเขาเอาคันใหญ่ไปตกนะ โดนกัดถลอกเลยเหรอ
ดีนะดูอ่ะ
กระชากตัวแรกเลยนะของบ่อเลย โอ้ยโอ้ยวันเลย โอ้ยวันเลยตีลงไปยังไม่ทำอะไรเลย ซ้ายนะครับพี่ซ้ายนะครับพี่โทษนะครับ โอ้ยพี่เข้าเสาเว้ย โอ้โห เซ็งเป็ดเลยคราวนี้ โอ้ my god ออกมาสิพี่กินไกลเกิน เฮ้ยออกเว้ย
อยู่กับเสาเหรอลูก
ออกแล้วออกแล้ว ขวาขวาใกล้ๆพี่โทษโทษโทษ อยู่ไหนวะพี่อยู่ล่างหรืออยู่บนโอเค ขวาขวานะครับผมขวานะ
น้ำเช้าห้ามตักนะยกเลยนะ
พี่ออมก่อนเลยพี่ออมก่อนเลยผมอุ้ยใหญ่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยปลาใหญ่เป็นแผลว่ะ
ผมเบลอเลยว่ะ
เนาะ ข้างหน้าก็เป็นนะ ของน้าคนนั้นก็เป็น
ขอบคุณครับ
นี่ปลาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่ป้านี่แมนชนะแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเลียวเลยเกี่ยวกับตัว
ตัวนี้ 2แต้ม ตัวนี้2แต้ม ขอบคุณครับ ปลาโล2โล3ได้นะตัวนี้
มากระดีเก็บดีกว่าวะ
นี่มันกินเข้าไอ้นี่นะ นี่ถือว่ามันกินนะ
แหมทีนี้บอกถือกินที่คนอื่นโดนบอกฟาวเดี๋ยว
เข้าใต้คางนะปลามันโฉบมาเพราะว่าตีลงไปแปะปุ๊บแล้วมันก็ดึงปื๊ดเลยนะ เพราะว่ามันกิน
นั่นไม่ใส่นะ ไป
กัดยับอีกแล้ว
เช้าจบกัน
บ่อนี้ชอบกินใบยางก็เหมาะเลยกับคอนเทนต์เลยกัดยับ อุ้ย
สิ
เฮ้ยปลาโดนได้ไงอ่ะ เดี๋ยวไปตักให้ใจเย็น กัดอะไรอะป้า
ชาคิด
ก็ดีด้วยอ่ะ โอ้นะ แต่ก็ดี ตัวใหม่อ่ะ
อืม
ตัวเขียวปี้อะนะ
อืม
อุ้ยอมเข้าคอมิดเลย
นั่นไง
นั่นไง ปล่อยทำไม จะเข้าสวิงอยู่แล้วรีบไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไซส์หรอมา เป็นแผลเปล่า
ตั้งแต่เช้าไม่มีความรู้สึกอะไรอยู่
ทำไม
ซ้ายนะครับพี่ซ้ายนิดๆนะครับผม
เดี๋ยวจ่ายค่าพี่ค่าคันก่อน
ซ้ายนิดๆนะ
ใช่ โอ้โหทีนี้กัดยับเลย ไม่ได้จ่ายค่าคันก็ไง ปลาเลยไม่แดกเรา
อุ้ยพี่โทษทีโทษทีพี่โทษที อู้หลุดไปแล้ว
แต่มันกัดแรงจริงอันนี้ไม่แล้ว ของจริงว่ะ มันกินอะไรอ่ะ
แมนนึกว่าพี่โดนสายแมนลากเลยไอ้ลิฟเลตเนี่ย ขวานะครับผมขวากลางนะครับ โอ้ตีก็กินอย่างไกลเลย ขวานะครับผม
ฝั่งนู้นเลยเหรอ
โอ้โห ขวายาวนะครับผมโทษทีนะครับ
แกไปนู่นแล้วไง
อ้าวอยู่กลับไปที่เดิม โทษทีครับพี่
แล้วผมเอาเลยนะ
โอ้โหแม่งไม่หมุนไม่ได้เลยว่ะ อุ้ยหลุด หมุนไม่เข้าเลย
เข้าเสา
โถ่เอ้ยหลุด หมุนไม่เข้าเลย โอ้ย เดี๋ยวนี้แมนทำบุญทุกบ่อเลย เมื่อกี้แมนหลุดแบบ ขึ้นน้ำอ่ะบ้า เขาหูกันหมดเลยประมาณ 7-8 โลไปใหญ่ กัดลิบเลดแมนเคาะมาอยู่ดีกระชากปุ้งออกไปเลย
ในสวน
สวนนี่แมนก็วัดเหมือนกันแต่ว่ามันวิ่งออกขวาสุดแล้วก็วิ่งไปซ้ายพันเสา
ไปเลย
ตัวแบบขึ้นน้ำกระโดดตุ้ม 7-8 โล ได้
แล้วไง
โอเคตอนนี้สกอร์แมนกับป้ายัง 1-1 อยู่นะครับผม 1-1 นี่ตัวแมนประมาณโลครึ่งตัวป้าประมาณ6 ขีดนะ
โอ้ นับตัวเดียวนับเป็นตัวไม่ได้นับเป็นโล
เดี๋ยวตอนนี้มาพักกินข้าว เดี๋ยวช่วงบ่ายจะเป็นยังไงรอดูนะครับผม โอเคครับแล้วนะ ตอนนี้เวลาประมาณจะ4 โมงแล้วนะ วาร์ปมานี่เลยคนดูไม่ต้องตกใจนะครับผมก็ ปลามันเงียบแล้วปลามันไม่กลับแล้ว
อย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้วปลามันช็อต
ตั้งแต่ 11 โมงมาก็คือเงียบเลยนะเราไปกินข้าวเสร็จแล้วก็ส่งคลิปว่าอย่าไปดูช่วงบ่ายกันต่อแต่ว่าช่วงบ่ายมันไม่โดนเลยนะปลามันขึ้นน้อยมาก แม่ก็เลยกลับบ้านเลยป้าพร้อมกลับ <laughs> ขึ้นรถแล้ววันนี้ป้าโดน1 ตัวนะ
สองตัวตัวหลุด
ไม่เอาอย่าไปนับตัวที่หลุดได้ตัวเดียว
ไม่ได้ตัวเดียวคนละตัว
แมนก็ได้1 ตัวนะแต่ว่าตัวหลุดแมน3 ตัวนะ หลุด2ขาด1นะวันนี้แมนระดับเทพอยู่นะคือว่าทำให้ปลากัดได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วนะนี่ในกระชัง2 ตัว ของแมนตัวใหญ่นะเนี่ย1 ตัว แล้วก็ของป้าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง น้าออมสินให้มานะ ขอบคุณน้าออมสินนะครับผมเอ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าไปบอกใครไม่ใช่เหรอว่า <laughs> น่าจะออมสินได้ปลาตัวเดียว เอามาพูดในคลิปเฉยเลย
มาอย่าซื้อขี้ขิงเดี๋ยวรถติดแล้ว
แมนได้ปลา1
ขี้โม้อีกแล้ว
ตัวแต่ว่าหลุดเยอะก็ถือว่าเก่งแล้ววันนี้ โอเค วันนี้แมนก็ออกครึ่งหนึ่งปลาออกครึ่งหนึ่งนะปลายางกัดยับมันได้ใช้เรื่อยๆอยู่แล้วนะซื้อมายังไงก็ใช้เรื่อยๆ200 กว่าบาทนะครับผมใครอยากได้ก็ไปกดในลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้นะเป็นปลายางที่กัดดีสุดๆเลยนะตั้งแต่เราใช้มาดีกว่าตั้งแต่แมนเริ่มตกกระพงมากัดยับเนี่ยสุดยอดสุดละโอเคฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PK Fishing ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย